มาเดี๋ยวพี่จะดูเตอร์เอง
โอ้ยพี่บาสแฟนคลับโนหนึ่ง
อืมสุดๆไปเลย
เทมัก very cool bro
ย่อนลงมา
ยังไม่เด้ง เด้งแล้ว
มาแล้ว แต่ว่าคือ
นี่ขอบคุณนะ
ดีมาเดเตอร์
ขอบคุณครับ
พี่คิดสวัสดีครับผม
ยังไม่กลับจ้าวันนี้นะ รอรอ confirm กัน
อย่าคลิปคลิปเดี๋ยวคลิปจะเทคลิป
<laughs>
หรือว่าอดีตปะ ทุกคนไม่นอนกันเหรอครับห้าทุ่มครึ่ง
นี่มันในถุงนั้นคืออะไรข้าวโพดปะ
โอ้มีคนดูด้วย
ไม่มีใครนอนจริงๆพี่ดีม
โอ้มีคนดูด้วยอ่ะ
ทำยังไงดี ไม่ง่วงกันเหรอครับ
ไอโอเข้ากล้อง
ยังไม่เสร็จเบอร์เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรข้าวกล้องข้าวโพดเหรอ
สรุปไอ้เข้ามาก่อนเหรอ
ทุกคนเป็นไงบ้างครับ วันนี้จะจะพูดเยอะละ จะมีแรงมาก
มีฟิลเตอร์ด้วยเหรอ ไม่ไม่
แบบแดง
แต่บอก
ไม่ลืมอะไรนะ
วันนี้เรามา บอกได้ปะ
บอกได้มาที่
วันนี้มาถ่ายที่ Pop Stage นะครับ เพราะว่า เพลงเราจะปล่อยแล้วไง พรุ่งนี้ teaser ออกนะครับทุกคนอย่าลืมรอติดตามด้วย เพราะว่า teaser มีประตูโดราเอมอนด้วยนะ
เพราะมันมาใส่รวมกันมันมันงง
นอนแล้วเนาะสวัสดีนะ วันนี้ครับ Have a great night ครับ ขอบคุณครับพี่พี่
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสกันแล้วกัน
เจอกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายครับ เอารถขึ้นมาป่ะหรือว่าที่ลงไป
อ๋อจริงจริงปะเนี่ย
อร่อยครับ
กลับบ้านดีๆลูก
ขับรถดีๆครับ
เกมถูกไหม
ครบครบ
ชัวร์
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
อร่อยไหมเต้ออร่อยมาก
ตัวต้องให้มันแยกกับตัวพี่นะ
เต้อหิวมากเลยแต่ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่
เกมเดี๋ยวรู้อยู่แล้ว
บ่ายแล้ว
มันเลยแบบว่านับงงๆอยู่แต่ว่าเมื่อกี้เช็คว่าครบแล้ว
โอเคครับ บอกว่ามึงเอาไปใส่หน่อย
ครบแล้วนะคะ
เอามา
Accessory ครบแล้วนะคะ
สบายใจ
สบายใจ
ไม่มีทอยเลย ไม่รู้เหมือนกันไม่คือ ไอโอ
เธอไปเข้าห้องน้ำมา
อยู่ห้องน้ำ
ไปเอาน้ำไปเอาน้ำอะไร
อ๋อไปเอาน้ำไปเอาน้ำ
เอาแดง
เอาไปเอาน้ำแดงเขาอยากกินน้ำแดง
ไม่เคยร้อนในแน่เลยอ่ะ
วันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่ครับ
ครบฮะ
เย้
เฮ้ย
เก็บเก็บใส่ถุงดีๆมีกันวิ
มันนับยากเพราะไม่ได้แยกมันไม่ได้แยกสร้อยกับ
แล้วดูถุงใส่
เออถุงมาเหมือนไม่มีมูลค่า
มาหาถุงดี
น่าจะซองซองแบนไง
ไม่ตกใจค่ะ
จะจะอวดเสื้อใหม่
เออ
นี่คือเสื้อใหม่เตอร์ครับ
อวดทุกคนน่ารักไหมค่ะเท่ไหม
มันมี
เออให้
มันมีรอยปักด้วยครับ
จะไปกินเอ ที เค กันหรอ
กินแล้วมั้ง พอแล้วกลับ
นี่
เที่ยงคืนแล้วนะ
แต่ดูขึ้นเมื่อกี้เหมือน เอ ที เค
ถ้าเป็นเรื่องที่แกงนี้แล้วก็ออก
ไม่งั้นจะได้
จะเหมือนครั้งที่แล้วหรอ
มันเป็น
ไม่งั้นก็กินไปง่วงไป
รอยพังแล้วก็ปักซ่อมแล้วมันน่ารักดีครับ
ร้องไม่ได้
ไม่งั้นจะได้เอาเข้า
ก็เลยซื้อมา
ได้หมด
นี่มันเก็บ มีเหรอ
หมดแล้วปะ
หมดแล้วนะ
ที่คาเฟ่น่าจะมี นั้นให้เธอเท่านั้นที่เธอไป เท่ว่ะเตอร์ อุ๊ย จะให้เตอร์เอารูปไปโชว์ก็ไม่ได้เดี๋ยว spoil ชุด ไม่ได้เดี๋ยว spoil ชุด
ขอดูขอดูไม่ไม่โชว์ เอานี่ออกไป
แกแกแอบถ่ายดิเอามือปิดไว้มือปิดไว้ ได้ป่ะไม่ได้
ให้เห็นแค่หน้า
เออแบบแกแก
ไม่ให้เห็นชุดครับทุกคน โคตรตึงอ่ะ ยอมมาเผื่อไอปะ
กินนะ
เออ
น่ารักมาก
หมดคนเดียวถุงหนึ่ง
พี่คิดถามหาไทโออ่ะ
ไทโอเอาน้ำแดงมาให้ด้วยนะครับ ไม่เคยทำอย่างนี้เลย
เปิดเข้าไป กำลังเอาลมเขาใส่กระเป๋า
ค่ะ
ขโมยของพี่
พี่คริสบอกว่าไหนๆก็มาแล้ว spoil ซิงเกิลกันหน่อย เอาที่ได้ ไม่ spoil ครับพรุ่งนี้ teaser แหละ
แรง
ตึงมาก
ตึงมาก
ก็ แซวเล่นนะพี่คริส ก็อยากให้ทุกคนเขาเซอร์ไพรส์กันอ่ะ
อยู่พี่คิด คนบอกดูแล้วอร่อยจังเลย
บอกกูร้องไห้ละ
เออพี่คิดอนุญาตให้ spoil เลยค่ะ
ทำไมเจ้ากินคนเดียวใครเอามากินด้วยล่ะครับ
นี่
ขอเพลงใหม่สักท่อนหน่อย เต้าเปิดให้ฟังหลายรอบทุกคนไม่เชื่อกันหรอ
มาทำไม
อย่างตึง
อ่า
อย่างตึง พรุ่งนี้เตอร์ไปโรงเรียนไหมคุณน้ำตา
โรงเรียนปิดเทอม
อ๋อโอเค
โรงเรียนปิดกลางภาคครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นรูปเฮ้ยโทษโทษ
รูปอะไร
ตัวแล้วเหรอ
มันไม่เห็นเนาะ
เฮ้ย เห็นปะ
เลิศละลูกฉันภูมิใจเถียงเก่งสุด ครับ
เออไทโอทำได้ไงลูก
โอ้โห
เออเออ เออเอ็นต้อง ไหนแบบหน้าแบบเมื่อกี้
Not funny.
เตอร์มันเห็นนี่ค่ะมันแพ้ข้าวโพดค่ะ
พี่บาย พี่บาย
ไม่ดูแล้วไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นพี่พี่ดูแล้ว
ไม่เห็นใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่เห็นพี่ดีม
เก๋
ว่าเดี๋ยวฟิวเจอร์นางบังพี่อยู่
ภาพไม่ดีเลยนะ
ไทโอเหนื่อยไหมครับ
ชิลมากครับ ไม่เหนื่อยเลยครับ
แต่ไม่รู้เหมือนกันทำไมวันนี้ตะดีดอะ
ดีแล้วดีดีนี้ไปอาจจะเก็บพลัง
ไทโอเหมือนหมดแรง ไทโอหมดแรงตั้งแต่บ่ายสองแล้วครับ เอานมมาจากไหนอ่ะ
ไปขโมย เอาลงมาจากไหนคะ
แถวไหน ทุกคนไม่นอนกันเหรอครับ
เออพรุ่งนี้นะครับทุกคนเออ teaser ออกนะครับพรุ่งนี้ครับก็ไปดูกันได้นะครับ เอาตอนกี่โมงนะเอาตอนหกโมงป่ะพี่ดิม
เย็บ
หกโมงครับ
ไม่มี
ไม่เห็นหรอ
แล้วก็ move on เออ move on
หึ
พูดว่าผม
ไม่ยังไม่ move on อีกเหรอ
ยังไม่ไปจากมุกออยเหรอ
ลอง relationship ร้อยรอบอ่ะ
พรุ่งนี้นะครับ relationship ออกนะครับตอนหกโมง
อืมพี่โต
โอ้ไม่ไม่ไม่มะรืนนี้มะรืนนี้
อืม
เออมะรืนนี้เออ หกโมงใช่ไหม relationship ออกตอนหกโมงครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ เย่
เตอร์พรุ่งนี้สอบขอกำลังใจหน่อยสู้ครับเป็นกำลังใจให้ครับตั้งใจสอบครับ
กูรักโบ
เอ่อค่อยๆคิดเดี๋ยวมันก็ แวบเข้ามาในหัวเองครับ
อ๋อนี่นี่ผมมีทิป ถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงๆก็ เอิ่มกินน้ำครับเอาน้ำเข้าไปด้วยแล้วกินน้ำแบบ ซิปหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็มันมันอาจจะดีขึ้นครับถ้ากินน้ำ หรือว่าถ้า คิดอะไรไม่ออกจริงๆแล้วมีเวลามากก็แบบไปไปห้องน้ำก็ได้ครับขอครูไปห้องน้ำครับ
นะทำไงต่อ ไปนั่งสมาธิ
แบบแบบแบบก็แบบระหว่างเดินไปก็แบบเออสามารถคิดคิดเกี่ยวกับข้อสอบได้
See you boys tomorrow ครับ เจอกันครับพี่คริส Have a good night ครับ
See you ครับพี่คริส
ไปเซ็ตหน่อย
หิวข้าว เอา
อ่านคอมเมนต์หน่อย
เดี๋ยวไปตั้งหม้อเลย
spoil หน่อยดีพี่คริส รอไปฟังเพลงใหม่แบบสดๆบน stage อยู่นะครับ ใครได้ฟังที่แรกคือโชคดีมากครับ
แล้วก็ Move On ก็เอานาวนะครับ one two four Entertainment นะครับก็ไปดูกันได้นะครับ
เจออยู่กับมุกบอยอ่ะ
ไปมุกอ่อน
Move On Move On ก็เท่ดีครับ ไปดูกันได้ครับ
แล้วลุกไม่บอกเลยปุ๊บว่า
ทุกคนแต่ทุกคนในนี้น่าจะเคยเห็น น่าจะเคยดู Move On มาก่อนนะ ถ้าใครยังไม่กดไลค์กด subscribe หรือถ้าไม่ชอบก็กด dislike ก็กดนะครับ
อืมเอ้าอืมอืม
ไม่ได้จ้ากดดีไลน์ไม่ได้จ้า
อีกจานไมเตอร์มีอะไรกินดีแล้วครับ
ลูกชิ้นจ้า
ข้าวโพดกินไหม
ไม่เอาจะต้องมานั่งเทข้าวโพดนะ
ซาลาเปา
มีคนบอกเธอต้อง move on ก่อนตอนนี้
Move on now ไม่อยากจะเจออีกแล้ว All the pictures got burned down ไม่จำเป็นต้องพูดอีกไม่ใช่คนที่ stupid girl
How was your guys day? Good ครับ
You're going now? Oh, I'm about to go.
spoil ตารางงานหน่อยใกล้ยัง ใกล้ไม่ตอนนี้เตอร์จะมาใกล้จะไม่ได้เรียนแล้วถ้าถ้า spoil spoil งานนั้นเนี่ย
ใครจะไม่ได้เรียนแล้วเตอร์นี่ตะกี้ตลกนะ
พี่ฟังโมเอาทุกคืนเลยขอบคุณครับ รอฟัง relationship ด้วยครับ
เธอไปโน่นเลยไปเจอกันโน่น
เผลอร้องเพลงใหม่จบนะ ใครร้องครับ พี่ดีมเหรอ
อืมพูดอะไรยัง
เยอะแยะ
พี่บาสหยุด หยุดอะไร
What did I do to you?
จริงๆแล้วเธอต้องการ
เธอช่วยเรื่องคิดให้ดี
มัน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 ไม่ใช่ครับ พูดก่อนว่าเราคิดกันครับ มันไม่ใช่แบบ มันเป็นแบบเป็นเพลงหนึ่งเลย
จริง คงดี ถ้าเรายอมเดินทิ้งกันไป
ไม่นึกถึงเลยนะถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้แบบปล่อยอ่ะ
ไม่น่าจะได้บ่อยนะ
My love, your love It's black and white.
Black and white.
ยังยังไม่จบนี่ให้ถั่วดำ
What did I do to you? You know It's fine, thank you. ไม่เป็นไรครับ
อร่อยนะ
จ้า
ไทโอมีรักยิ้มด้วยเหรอ มีรักยิ้มปะ
What is that?
ลองยิ้มเนี่ย ยิ้มยิ้มแบบยิ้มแบบสุดๆอะ
อะไรคือรักยิ้มเหรอ
ออกได้ โอ้โหนึกว่านึกว่าจะติดในห้องน้ำออกไม่ได้สักที
เสียงดังมาก
พาวเดอร์กินได้อีก
อิ่มยัง
บอย กินอยู่ เดือนหน้ามีงานเปิดใหม่คะ มีครับ แต่ว่ามันเห็นเหนียง
เนาะ โอ้เคยเห็นแล้ว
ฮัลโหลทูเทอร์ ฮัลโหลโบ
ไม่ได้มี
เราไปยี่สิบแปดเลยได้ไหม พรุ่งนี้ดูตีเธอก่อนครับอย่าเพิ่งวาร์ป
เจอปะ
ไม่กล้าเลยครับ
จะเวลาเบรกเวอร์ ใช่ใช่ไหม
บ๊ายบายนะคะ
อืม
เอาร้านอยู่ป้าให้นะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกัน
ไหนพี่เรียนไปเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปตั้งหม้อก่อนใช่
อ๋อพี่เรียนไปก่อนเหรอ
เดี๋ยวอันนี้เรากินก่อน
พี่บาใครใช่ไหม
Tell talk to me please.
Huh?
That's one said. Tell talk to me please.
Hello.
พี่บาไปห้องน้ำเองไม่งั้นฉันจะได้ลาเธอ
ตาต้า
คือพรุ่งนี้ง่วง
เฮ้ย
ตอนนี้ไม่ง่วงหรอกแต่ว่าพรุ่งนี้
Is that him?
กับเพื่อน
No, no, it's not. It's not.
อ่า
It's just like another person on the internet.
เอาละ
เดี๋ยวไปสองวันถ้าไม่ ไหว
He's just another person on the internet.
เพราะมันจะตามกลับบ้านพี่อยู่แล้ว
เหมือนเดิม
บ๊ายบายครับพี่เกม ครับพี่อลิน
ย้ายถึงตีหนึ่งไหมไม่กินเสร็จแล้วแล้วก็ไปครับ
เอาจริงปะเนี่ย โอ้ no เที่ยงคืนตีหนึ่งยาวไป
ไม่เดี๋ยวจะไปแล้วจะไปกินเสร็จแล้วอิ่มแล้ว
ตีหนึ่ง is like way too long. Live stream แบบ stream แบบ stream เกมยังแบบยังเหนื่อยเลย
ตึงจริง
เดี๋ยว เอ๊ะ
เขาดูหน่อยเขาดูหน่อยดิ
สุด
เสร็จแล้วตรงนี้หรอเดี๋ยวนั่งดิ พักบ้างจะเดินอะไรขนาดนั้น
หรอ
คืออะไร
It's me Tata.
อะไรนะ
หนูไม่ได้กินอะไร
อืม
หนู
ไม่
อ๋อเขา
As one said เทลเพื่อนรัก
ไม่เสียดาย
เขาจำมันได้ บอกขนาดกว่ากูจะแล้วเขาก็จะอ้าวบอกเขารู้
Good night ครับ
เออ
Say good night หน่อย
ฉันมีกิจกรรมประตูเป็นเบอร์ประตู
Good night ครับ Good night ครับทุกคน
กูเดินไปตรงนู้นพักกลับมามึงก็ พักทุกคนก็เฟกก็พัก
Peace out, sleep tight, good dreams, I guess.
เดินไป
Dream of like dream of dream of your dreams, you know. Dream of P dream sitting next to your dream, eating your dream food on your dream house.
<laughs> เดี๋ยวนะ
นี่
ติเตอร์บอก Happy Birthday หน่อย Happy Birthday จ้า
Happy birthday, dog. Happy birthday ครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
So sexy.
มึง
Happy birthday to you.
แล้วก็นอนดึกไม่โตแล้ว
ตอนเด็กไม่โตกันยังไง
จริงไม่โตแล้วฉันนอน
อ๋อเปียก้า
ฉันพูดถึงเธออะเธอนอนดึกอะไม่
อืม
ห้ามนอนดึก
โตแล้ว
I ain't no I ain't nodding dick, bro.
เออ
ฉันตอนเด็กๆไม่นอนดึกเลยสามทุ่มก็นอนแล้ว growth hormone ก็ทำงานเต็ม
Always วัน เอเอ็มปะ
ผมจะนอนดึกเลยตีสอง
ที่อย่างเงี้ย ฉันก็สูงร้อยแปดสิบ
จริงปะง่ายๆจะตายผมก็ต้องเสริมส้นสูงอีกนิดนึงผมก็สูงร้อยแปดสิบละ
ฉันสูงร้อยแปดสิบฉันสูงร้อยแปดสิบตั้งแต่ประมาณมมห้า
เออ Very cool bro
แล้วพอยี่สิบก็ยังสูงไปถึงร้อยแปดสิบสาม
เท่มาก
ดูนอนสามทุ่ม
มองอยู่ สามทุ่มแบบ
รอเพลงใช่รอเพลงใช่จะขาดล้ารอเพลงใช่จะขาดล้า
เพลงใช่จะอาคารแล้วออกวันไหนวะ
ที่นั่นนะเขาไปซื้อกล่องสุ่มเขาอยากได้ตัวเนี้ยเขาซื้อประมาณห้ารอบแล้วเขาไม่ได้กูเดินไปถึงแล้วกูก็วนวนวนแล้วกูก็จับแล้วกูก็ได้
เวลาจะอยากได้คายเบบี้มากเลยอะมันน่ารัก
เอาเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไป
เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าเธอเอากล่องสุ่มอะแบบเธอไม่รู้ตัว
สี่ร้อยห้าร้อย
ก็จะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยแต่ถ้าแต่ถ้ามันมีการ์ดแปะมันจะเริ่มต้นที่แปดแปดร้อยเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสุ่ม
อันนี้คือมอลลี่สุ่มเออ
มันมีแบบพวงกุญแจให้เลยอะครับ
สุ่มก็ห้าร้อย ก็เราก็ต้องให้เขาทำไง
แล้วเสียปะ
เสียดิเสียค่านี้อีกร้อยหกสิบอันนี้หลอกเด็กสุดๆแล้วคนต่อคิวจนกูนั่งรออะ
วันที่ยี่สิบแปดจะกรีดรอตั้งแต่เช้าเลยนะ ได้ครับ
เริ่มห้าโมงได้ไหมเดี๋ยวเสียงหมด
<laughs> เหมือนไก่ปะ
<laughs> เดี๋ยวเสียงหมดระวังระวัง
เหมือนไก่ปะ
ฮะ
เหมือนไก่ปะไก่เขา เดี๋ยวนะไม่รู้อย่าอย่าล้อผมอย่าอย่าล้อผมนะถ้าพูดถูกอย่าพูดพูดผิดโอกปะโอกโอก
ใจจะขาด
โอ้
โอกกับไก่โอกตอนเช้าอะ
แซวเล่นแซวเล่นนะ
ไก่ขัน
พิมพ์ผิดไม่เป็นไรครับแซวเล่นครับ
เออไก่ขันเออไก่ขัน
ทุกคนไปนอนได้แล้วตอนนี้มันมันเที่ยงคืนแล้ว ฝันดีครับฝันดีครับ
ไป
ไว้เจอกันนะครับพรุ่งนี้ teaser ออกตอนหกโมงแล้วก็ฝากติดตาม Relationship ด้วยนะครับ
พี่สาวครับทุกคนกันนะ
เจ๊บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เออเจ๊ไปดูให้มันจบ
บ๊ายบายพี่อาก้าสวัสดีค่ะ
บายค่ะเจอกันค่ะทุกคนเด็กๆเจอกันบ๊ายบาย
One two สวัสดีครับพี่ครับ one two three
Have a good night.
กันนะครับ